สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูจุฑาทิพย์เพชรย้อยหรือว่าคุณครูออนนะคะ ในคลิปนี้คุณครูจะมาสอนในรายวิชาภาษาไทย สาระหลักการใช้ภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เรื่องคำคล้องจองนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ
เรามาเรียนเรื่องคำคล้องจองกันเลยนะคะ คำคล้องจองคือคำที่มีเสียงคล้องจองกัน เป็นคำที่ผสมสระเดียวกัน ไม่มีตัวสะกด คือคำในมาตราแม่กอกา แต่ถ้าเป็นคำที่มีตัวสะกด จะต้องสะกดในมาตราเดียวกัน แต่พยัญชนะต้นต่างกัน อาจมีเสียงวรรณยุกต์ต่างกันได้ค่ะ คำคล้องจองเป็นการเรียบเรียงภาษาที่ทำให้เกิดความไพเราะ สละสลวย การเรียนรู้เรื่องคำคล้องจอง เป็นการฝึกฝนทักษะในการเลือกสรรถ้อยคำ เรียบเรียงภาษา คิดคำสัมผัส ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญ ที่นักเรียนสามารถนำไปใช้ในการแต่งคำประพันธ์นะคะ เรามาดูตัวอย่างคำคล้องจองที่มีสระเดียวกันไม่มีตัวสะกดค่ะ สระอา คำว่าขา ลา นา สา จา ล้า ล่า ป้า สระอี คำว่าสี สี ขี่ ผี พี่ ปี จี้ สระอู คำว่าหมู ขู่ สู้ รู้ ผู้ ปู่ งู อู่ อย่างนี้เป็นต้นนะคะเด็กๆ ตัวอย่างคำคล้องจองที่มีสระเดียวกันและมีมาตราตัวสะกดเดียวกัน สระอา มาตราแม่กด ยกยกตัวอย่างเช่น กาด ปาด พลาด ญาติ ทาส สระโอ มาตราแม่กุล ยกตัวอย่างเช่น กลอน ขอน ผ่อน ป้อน มอน อย่างนี้เป็นต้นนะคะเด็กๆ คุณครูพูดมาถึงตรงนี้แล้ว คุณครูคิดว่าเด็กๆน่าจะเข้าใจเรื่องของคำคล้องจองมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาต่อในเรื่องของลักษณะของคำคล้องจองค่ะ คำคล้องจองหนึ่งพยางค์คือคำคล้องจองที่ออกเสียงเพียงครั้งเดียว มีสระเดียวกัน ตัวสะกดมาตราเดียวกัน ส่วนรูปและเสียงวรรณยุกต์ต่างกันได้ คำคล้องจองหนึ่งพยางค์มีสองลักษณะนะคะ ลักษณะที่หนึ่งคือคำคล้องจองหนึ่งพยางค์ไม่มีตัวสะกด ยกตัวอย่างคำว่า กา ตา มา แม่ แน่ เล ดู หู ปู่ คี สี มี นะคะ สอง คำคล้องจองหนึ่งพยางค์มีตัวสะกด เช่น กิน ดิน ปิ่น กุ้ง ปรุง พุง เกี้ยว เขียว เพียว พอมาถึงตรงนี้เด็กๆมีความเข้าใจมากขึ้นแล้วนะคะ เรามาดูคำคล้องจองสองพยางค์ค่ะ คำคล้องจองสองพยางค์คือคำที่มีสองพยางค์โดยพยางค์ท้ายของคำแรก คล้องจองกับพยางค์แรกของคำหลัง และในคำต่อต่อไป พยางค์ท้ายของคำสุดท้ายก็จะคล้องจองกับพยางค์หน้าของคำต่อต่อไปเรื่อยๆ ดังแผนภาพที่คุณครูขึ้นให้ดูดังนี้นะคะ เรามาดูตัวอย่างคำคล้องจองสองพยางค์กันค่ะ คำคล้องจองสองพยางค์ที่พยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรก มีเสียงคล้องจองกับพยางค์แรกของกลุ่มคำหลัง เช่น ความดี มีอยู่ คู่กัน ขวัญหวาน เวลา นาที มีค่า น่าอยู่ นักเรียนสังเกตดูนะคะ คำสุดท้ายของกลุ่มคำแรกจะมาสัมผัสกับคำแรกของกลุ่มคำหลัง และจะเป็นแบบนี้ต่อไปในคำอื่นๆถัดไปนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของคำคล้องจองสามพยางค์ค่ะ คำคล้องจองสามพยางค์คือ คำหรือกลุ่มคำที่มีสามพยางค์ โดยพยางค์ท้ายของคำหรือกลุ่มคำแรก คล้องจองกับพยางค์ที่หนึ่งหรือสองของคำหรือกลุ่มคำหลัง พยางค์ท้ายของคำหรือกลุ่มคำสุดท้าย ก็จะคล้องจองกับพยางค์หน้าของคำหรือกลุ่มคำต่อต่อไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะเด็กๆ เรามาดูแผนภาพที่คุณครูขึ้นให้เลยนะคะ เด็กๆเห็นแผนผังที่คุณครูให้แล้วนะคะ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างคำคล้องจองสามพยางค์กันค่ะ หนึ่ง คำคล้องจองสามพยางค์ที่พยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรก มีเสียงคล้องจองกับพยางค์แรกของกลุ่มคำหลัง เช่น ตั้งใจเรียน เพียรศึกษา หาความรู้ สีสดใส ใบไม้เขียว เรียวสู่ปลาย คล้ายขนนก คำว่าเพื่อน เตือนความคิด มิตรสหาย ร้ายกับดี สอง ค่ะ คำคล้องจองสามพยางค์ที่พยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรก มีเสียงคล้องจองกับพยางค์ที่สองของกลุ่มคำหลัง เช่น เราทุกคนฝึกฝนงาน ประสานใจ ความใฝ่รู้ ครูรักศิษย์ ผูกมิตรกัน สร้างขวัญไกล แสงไฟส่อง ซื้อรถยนต์มาขนส่ง วาดวงกลม สวยสมใจ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะ เรื่องของคำคล้องจองเรามาสรุปกันค่ะคำคล้องจองก็คือคำที่มีเสียงคล้องจองกันเป็นคำที่ผสมสระเดียวกันไม่มีตัวสะกดคือคำในมาตราแม่กอกา แต่ถ้าเป็นคำที่มีตัวสะกดก็จะต้องสะกดในมาตราเดียวกันแต่พยัญชนะต้นต่างกันอาจมีเสียงวรรณยุกต์ต่างกันได้ นักเรียนเรียนรู้เรื่องคำคล้องจองเพื่อเป็นการฝึกฝนทักษะในการเลือกถ้อยคำเรียบเรียงภาษาคิดคำสัมผัสที่จะนำนักเรียนไปสู่การแต่งคำประพันธ์ได้ค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆพอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาพักทำแบบทดสอบกันดีกว่าค่ะไปทำกันเลยค่ะ
ข้อที่หนึ่งคำว่ากาคล้องจองกับคำในข้อใด กอไก่แม่ขอไข่ดู คอควายมา งองูพี่ นักเรียนตอบกันเสร็จแล้วนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อคอควายค่ะ ข้อที่สองคำว่าเวลาคล้องจองกับคำในข้อใด กอไก่นาทีขอไข่มีค่า คอควายน่าอยู่งองูคู่กัน นักเรียนตอบเสร็จแล้วนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ กอไก่ค่ะ ข้อที่สาม ข้อใดไม่มีเสียงคล้องจองกัน กอไก่หมูกับรู้ ขอไข่แม่กับพี่ คอควายรุ้งกับยุ่งงองูดินกับหิน นักเรียนตอบกันเสร็จแล้วนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ ขอไข่ค่ะ ข้อที่สี่ คำว่านักเรียนควรเติมคำในข้อใดให้คล้องจองกัน กอไก่ภาคเพียร ขอไข่อ่านเขียน คอควายหมั่นเพียร งองูเขียนอ่าน นักเรียนตอบเสร็จแล้วนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ งองูค่ะข้อที่ห้า ตั้งใจเรียนควรเติมคำในข้อใดให้คล้องจองกัน กอไก่เพียรศึกษา ขอไข่หาความรู้ คอควายครูรักศิษย์ งองูผูกมิตรกัน นักเรียนตอบเสร็จแล้วนะคะและคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่ค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากทำแบบทดสอบแล้วทำกันได้บ้างไหมคะ ข้อสอบของคุณครูไม่ยากเลย คุณครูคิดว่าเด็กๆทำถูกทุกข้อแน่นอนเลยค่ะ ก่อนที่จะจากลากันไปในคลิปนี้นะคะ คุณครูขอฝากเด็กๆในเรื่องของการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆจะต้องอ่านและเขียนภาษาไทยให้ถูกต้องค่ะ และคุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า หลังจากจบคลิปนี้แล้วเด็กๆจะกลับไปทบทวนบทเรียนอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ